โอ้ย สุดยอดเลยครับอาจารย์ อ้าว โอ้ ไซส์ใหญ่
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
โอ้ นั่น โอ้
อ้าว อีกแล้วครับท่าน โอ้ย สุดยอดเลยอาจารย์ อ้าว แต้มที่ 3 โอ้ย สุดยอดเลยครับ
สามครับ ถ้าผมพายเรือไม่เป็น ผมเป็นงูที่ใช้ได้ ดูที่พวกคุณ พวกผมเวลาน้ำท่วมก็ยังพายเรือ
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาใส่เอี่ยน แต่ว่าหน่อไม้ยังได้อยู่ งามอยู่ครับ
หัวหน้า
อาจารย์
หัวหน้า
อ้าว เอาหมานครับ หมาน หมาน
หมาน หมาน หมานหมานตัวแรกครับ
ติดอยู่บ่
หมานครับ ว้าว ได้ ได้
เออ <laughs> สุดยอด ครับ สุดยอด เอา งาม
หนึ่งตัว
โอ้ ฝีมือล้วนๆ เนาะ
ฝีมือครับ ฝีมือ
เอา หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ แต้มแรกแฮงหมาน
โอ้ แฮงหมานครับ แฮงหมาน
อยู่นี่เขาใส่ไว้จากหลังห้านั่นเนาะ
ห้าหลังครับ
อ่ะ ไปลุ้นอีก ไซส์กำลังงาม ต้มเป็ดจะแซ่บ
โอ้ เอา หมานบ่ หมานบ่ มัน
เอาไปดึงข้างในอาจารย์
เอ๊ะ
รู้สึกว่าตึงอยู่นี่
ตึงบ่
ลองเบิ่ง
โอ้ ตึงกันเว้ย
เออ
เอา หมาน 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 แม่เอ้ย ขอจะพบกันเนี่ย
ตึงบ่
โอ้ย กินจนแม่ซื้อ
ฟาวอีก
โอ้ย
โอ้ย ฟาว
มันสุดเชือกก่อน
โอ้ ถ้าใส่หลายได้หลายเลยเนาะ
ครับ
เอา โอ้ ตัวนี้คือคักแท้อาจารย์
นี่วะ
นี่ เบิ่งโฟมนะครับ เบิ่งโฟมเข้าประจำเลย เอา
มันก็น่ะ
ลุ้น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 
ลุ้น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  โอ้ ดึงหลักเข้าไปเลย เอา เอา เอา
เป็นไง
อึด อึด คือยังฝืดๆ อยู่ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เอามาแล้ว
เอามาแล้ว โอ้ เออ ติดอีหลี ติดอีหลี โอ้ย สุดยอดเลยครับอาจารย์ อ้าว โอ้ ไซส์ใหญ่
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
โอ้ นั่น โอ้ย ได้ เห็นไหม
เออ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ตัวนี้ เห็นไหม
โอ้ย สุดยอด เอาตัวนี้ขึ้นมา ขึ้นมานำ ขึ้นมาเทียบกันนะ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ไซส์ คือหมานแท้อาจารย์มื้อนี้
นั่นนั่นนั่น หมาน หมาน เห็นบ่
สุดยอด สุดยอด เอา สองแล้ว เบ็ดเฮาหมดยัง
ยังหลังอยู่ครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้ย มันหมานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
หมาน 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 เห็นบ่ เออ ได้ นั่นแหละครับ นั่น เห็นไหม
เอา สุดยอดครับ งาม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  สองไซส์ มา
นี่นะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย งามคักครับ
งามงามงาม
เหลือจักหลัง
เหลืออีกหลัง
ไป เอาไหม กระโปรง
หลังนี้ นี่เป็นกี่วะ อู้ หลังกี่วะ
คือบ่
ไม่วะ เป็นคือกัน แต่ว่าพวกมันก็กี่
ห้อยบ่แน่ได้น่ะ
มันคือบ่เก็บ เอา
เอา
เออ เอาแล้วเว้ย
เอา ติดแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ย สุดยอดเลยอาจารย์
อึด มา อึด อึด
อ้าว อีกแล้วครับท่าน โอ้ย สุดยอดเลยอาจารย์ เอา แต้มที่สาม โอ้ย สุดยอดเลยครับ
สามครับ
เอ้ย หลังสุดท้ายพอดีเบ็ด
นั่น
เสียดายเบ็ดหน่อยเนาะ โอ้ย คัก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  พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ
สาม โอ้โห เห็นไหมน่ะ เป็นไรเว้ย
สุดยอดครับ
ยอด
โอ้ย เอามา
นั่นแหละ
โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ พี่น้องเอ้ย ครับ เอาอาจารย์ถือ
นะ ถือโชว์ โอ้โห ครับ เอียน
โอ้ย มันมาอาจารย์นี่บ่ดี
มัน
บ่เสียเที่ยวเนาะ
บ่เสียเที่ยวครับ
เสียดายเบ็ดหน่อยเนาะ
เสียดายเบ็ดห้าหลังถืกสาม โอเคครับ
โอ้ย มันมาพี่น้องเอ้ย บ่ครับ บ่เสียเที่ยว เอา
ไม่เสียเที่ยวครับ ไม่เสียเที่ยว
ฝีมือล้วนๆ เนาะ
ครับ ฝีมือ
เอากลับมาดิ
นั่นแหละครับ
โอ้ย เอาสิเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ ละบาดนี่เนาะ เอา ไปไปไป โอ้
ได้
เอา กลับมาดิ มา ผมถือ ไป โอ้ย ถือว่าหมานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 เอากลับมาดิ ข้ามฟาก ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ผิดหวังแล้ว
อุ้ย บ่ผิดหวังครับ
เบ็ดน้อย
เบ็ดน้อยครับ
ถ้าเบ็ดหลายสุดๆ ปะ